โอ้ยตีสี่แล้วหมาบ้านใครเห่าเนาะแถมยังเห่าแบบน่าสงสารจริงๆเลย จะเรียกตำรวจ ก็เสีย เวลาตำรวจเขาไม่เป็นไรลงไปหาเองก็แล้วกัน ว่าบ้านไหนนะหมาเห่าแบบสุดๆเลย เดินไปก็โกรธไปจริงๆเลยว่าบ้านไหนนะเห่าอยู่นั่นน่ะ ตีสี่แล้วไม่นอนสักที แน่มาถึงตรงนี้ก็เงียบนะ เลยหาดูอยู่ว่าบ้านไหนหมาบ้านไหน เดินไปเดินมาเอ๋ น้ำมันดูแปลกๆนะน้ำมันคล้ายๆกับกับเพื่อนกับเพื่อน ดูใกล้ๆโอ้ที่แท้น้องหมาตกน้ำ จริงๆแล้วบางทีก็ต้องดูว่าเหตุผลของน้องหมาร้องอ่ะ อาจจะขอความช่วยเหลือก็ได้โชคดีนะที่ลงมาไม่งั้นน่ะแย่แน่ๆเลยน่าสงสารจังมามาจะช่วยขึ้นมานะจ๊ะ
嗯，你掉到水里啦！我把你捞上来，是不是？是不是？你等着啊，把你捞上来啊！嗯嗯嗯，把你捞上来啊！嗯，好了，不怕了啊，不叫了。